สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพาขวัญครับ วันนี้มีเมนูทอดปลาครับ ใช่ไหมพก
ทอดปลานิล
ทอดปลานิลสดสดร้อนๆครับ จากบ่อ เป็นไหนพกเป็นไหนกินกินง่ายป่ะ
อืม
จะได้กินง่ายป่ะ
เออ เออ
เนี่ยมันต้องทอดแบบจังไหนนี่ นุ่มนุ่มในกรอบนอก
จักว่ะ
โอ้ ปลานิลสดสดร้อนๆใหม่ๆสดใหม่ กับ กับส้มตำนะพวกเนาะเอามา ทอดปลากับส้มตำ หางมันคือว่าต้องถูกพกหางมัน
รอมาแล้ว
เอาหัวมันเนาะ
เออหามันทุกอย่าง
หัวสุกยาก อืม มื้อนี้มาพาพี่น้องชมบรรยากาศการทอดปลาครับ ทำกับข้าวกินตอนเย็นๆครับพี่น้องครับ เออจะมีเมนูส้มตำอีกครับโอ้น้ำมันไหม กระเด็น เอา เป็นไงบ้าง อืม ทอดปลางามเหรอพวก ทอดปลางามครับ โอ้ มาเดินมาเดินพี่น้องครับกับเขาแรงครับ ใส่ไฟ ประมาณไหนพวกเนี่ย ปานกลาง
กลางไปหาแรง
<laughs> กลางไปหาแรงอ่า ทอดปลานิลกินแรงครับ เขาใส่อย่างเนี้ยนี่ใส่แต่เกลืออย่างเดียวบ่ โอ้ ถ้าใส่ผงชูรสนี่มันมีไหมบ่พวกใช่ไหมโอ้นี่เป็นสูตรนะครับพี่น้องครับ อืม เทียบจากธนาคารดังครับ น้องโฟกพนคร ทอดปลาไม่ต้องใส่ผงชูรส กับรสดีเนาะเห็นไหม ใส่แต่เกลือ เออบ่เนาะบ่ดำเล่นบ่เห็นบ่พวกเนาะ โอ้ เขาหัวตัวหูเลยเนี่ยพวก มันบ่โอ้ใส่แต่เกลือนี่ทอดทั้งสี่นี่บ่บ่ดำเนาะ แต่ใส่ผงชูรสแน่ดำโลด มันบ่ เออ นี่หน้าตาไหม อืม โอ้สวยงาม อ่า เริ่มได้ที่แล้วครับ อ้าว นะ
แล้วพี่น้องเคย
อ่า ขอบคุณพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชม ติดตามกันครับ อ่า เป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้องครับ อีสานบ้านเฮา อืม ต้องมีเหลืองพวก แหมไรมันบ่แซ่บหรอ เป็นแบบนุ่มๆไหมเอออ้าวได้ที่แล้ว ปลาขาวมาลงมาเด้อ เห็นบ่ปลาขาวเนาะ
ใช่ปลาปลาขาว
เออ
แล้วปลาตะเพียน
นี่ไป หน้าไปดิโอ้ นี่ครับ ต้องเฮ็ดเป็นบั้งเป็นบั้งเด้อพี่น้องเด้อกินปลาขาวครับ เออบั้งแบบนี้มันจะบ่มีกระดูก นี่ เขาต้องใส่ไว้แล้วโดนอะไรพวกนี้ แล้วแต่
แล้วแต่ถนัด
มึงเอา
งาน
อืม
ตัว
หืม
ยังไม่ไปกลาง
เออ เอา
ๆให้ดูคลิปเสร็จแล้ว
อ่า ได้ที่หรือยังได้ที่หรือยัง หืม บื้อ มีการแย่งมึงบ่
ได้
อืม ครับ ปลาขาวสดๆครับพี่น้องครับ จากบ่อครับ นี่ครับเรียบร้อยครับพี่น้องครับ พร้อมเสิร์ฟครับทอดปลาครับพี่น้องครับ นี่แล้วก็จะมีส้มตำครับนี่ ส้มตำปูปลาร้า จะมี ไข่ดาวด้วยครับพี่น้องครับนี่มาเด้อครับพี่น้องเด้อ ตอนนี้รอข้าวดีดครับ รอข้าวสุกก่อนครับพี่น้องครับ นี่ครับ กินซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับอีสานบ้านเฮาครับ ทอดปลานิลกับปลาขาวครับ กับส้มตำด้วย แล้วก็ตำครับ มาเด้อครับพี่น้องเด้อมากินข้าวนำนำกันครับข้าวแลงครับนี่พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวครับอยู่ต่างประเทศนอกประเทศครับอืมมาทานข้าวด้วยกันครับอืมขอบคุณพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามครับ เป็นกำลังใจให้ช่องน้องพาขวัญครับนี่ไว้เจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ